โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้ดูกับเกม Nikke กันต่อนะกับในเรื่องในด่านหน้านะครับผมก็ห่างหายไปนานนะสำหรับ คลิปในช่องเรานะเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้งานยุ่ง งานยุ่งก็บอกขี้เกียจด้วยนะไม่ใช่นะฝนมันตกบ่อยนะ ฝนมันตกแล้วก็อากาศมันหนาวแล้วผมก็เลยอยากนอนเร็ว <laughs> นอนเร็วมันก็เลยขี้เกียจอัดคลิปแต่โอเคมาช่างมันเอามา โอเคมาอยู่กับชื่อตอนวันนี้ก็คือชื่อตอนคลิปนี้เตรียมไม่ใช่วันนี้ วิกฤตในสถานีรถไฟนะ <coughs> พูดไม่ชัดแล้วนะเปิดมา เรื่องตอนนี้จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็มาไปดูเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสถานีก็คือ สถานีรถไฟนี่นะไม่ต้องสืบหรอก หืมที่เหรอ อันนั้นมันชื่ออะไรนะ อาร์กิกเพจใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด A A Z X อ่านไงดีวะ อาร์กิกเพจในตำนานอ่ะอ่านอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็คือเห็นกับตาตัวเองเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย นายเคยนั่งรถไฟนี้มาก่อนไหมเบบี้เอาตามเสียงพากย์แล้วกันเนาะ ไม่เคยหรอกนะ ถูกแล้วประตูจะเปิดอยู่นะ เข้าไปส่องดูกันไหม เข้านี่ใครเข้าได้หรอวะเดี๋ยวเข้า นี่ ถ้าแน่ใจแล้วว่าใครไปเข้าได้นะฮะ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะแค่เข้าไปส่องแวบเดียวเอง อยากรู้อยากเห็นจริงๆนะ เนี่ยไม่แน่นะ เราจะได้เห็นอะไรดีๆก็ได้ แล้วมันคืออะไรล่ะ แล้วเราเมื่อเราขึ้นไปบนรถไฟ รถไฟก็ปิดอย่างแรงอ้าว อ้าว ประตูปิดได้ไงเนี่ย เดี๋ยวหรือว่านายจะ ลายเลยนะ นายนี่มันแย่มากเลยนะนี่ฉันไม่ได้ปิดสักหน่อย อ้าวจริงอะ ถ้างั้นอะมันคงจะปิดเองแล้วมั้ง แต่ ฉันจะเปิดมันยังไงล่ะ ไม่มีคันโยกหรือสวิตช์อะไรเลยนะ อ๋อมีปุ่มให้เปิดที่นะ อะไรอะ เฮ้ยสงสัยจะพังซะแล้วอะ งั้นเราก็ถูกขังอยู่ในนี้นะสิใช่เปล่า ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็เหมือนจะใช่นะ เอ้า ห้องคนขับก็ล็อกอยู่ด้วย มันต้องมีวิธีอื่นที่เปิดได้สิ ที่จริงมันก็ตื่นเต้นดีนะ มันเป็นปริศนาที่เราต้องแก้ไขเลย ทำอะไร ฮะ ไพรเวตี้ ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่วะ กันอยู่โอ้ย <coughs> เสียงมันหมายไม่น่าจะพูดผ่านกระจกหรือเปล่าไม่ชัวร์ นี่ฟังออกไหมว่าเธอพูดอะไรฮะ ไม่ค่อยเป็นคำเลยอะ ถ้างั้น มือจับใช่มือจับเปิดประตู ไอ้วันโบกมือไพรเวตี้อย่างบ้าคลั่ง เธออยู่ เธออยู่ที่หน้าต่างของอีกฝั่งหนึ่ง ประตู เราจะเปิดมันยังไงเล่า อ๋อนั่นไงมันเปิดแล้ว เฮ้ยเปิดแล้ว นี่พวกนายสองคนมาทำอะไรที่นี่ฮะ อ้าว ขณะพูดอยู่ไพรเวตี้ขึ้นมาบนรถไฟอ้าวจะขึ้นมาทำเพื่อคืออะไร อ้าว ประตูก็ปิดเองอีกครั้งเอ้า แล้วจะเข้ามาทำเมื่อคืออะไรฮะ อ้าวฉันเป็นคนเข้ามาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวเราก็เปิดประตูออกไปได้แล้วนี่นะ เราเปิดให้เองไหมเรา เอ๊ะอะไรเนี่ย ทำไมถึงเปิดไม่ได้ล่ะ มันพังนะสิ แล้วเราเข้าไปในห้องคนขับไม่ได้ด้วยเข้าไปในห้องคนขับไม่ได้ด้วย เอาเถอะเราไปหน่อย ฉันจะเปิดประตูออกไปจาก เอาของเงาเอางั้นเลยแหละ ฉันจะเปิดประตูออกจากบานพับเองเลย นี่เจ้าของค้าน เธอจากว่า เธออยากจะขึ้นศาลในข้อหาทำลายทรัพย์สินนะ ตอนนี้พวกเขาก็ยุ่งกันจะตายอยู่แล้วนะ แต่พวกเขายุ่งแล้วทำไมเองมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ <laughs> แต่ทำไมเองไม่ทำงานเองมาอยู่ที่นี่ได้ แต่เราจะนั่งเฉยๆรอให้ใครสักคนมาช่วยก็ไม่ได้หรอกนะ อ๋อแต่เธอสองคนยอมเป็นตัวอย่างทดลองให้ฉันแล้วก็ ฉันจะอยู่ที่นี้นานอีกสักหน่อยก็ได้นะ ตัวอย่างทดลองเหรอ ไม่เอาหรอก ก็ได้ แล้วนายมีความคิดที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ นี่งั้นก็ลองใช้โทรศัพท์โทรหาใครสักคนไม่ได้ได้ไง ถ้ามาโทรศัพท์ไว้ในห้องวิจัยนะสิ เหมือนผมเลยนะ เหมือนผมเลยบางทีผมเนี่ยผมออกจากพอดีนะผมออกจาก ผมอยู่เดินอยู่ในระแวกบ้านนั่นแหละผมก็ไปโทรศัพท์ไปด้วยนะผมก็จะวางโทรศัพท์ไว้ในบ้านนั่นแหละแล้วผมก็นั่นแหละ ถ้าแค่ออกมาทำตัวนั้นนิดหน่อย ก็เลยไม่พกมาเหมือนกัน งั้นของฉันเวรกรรมเป็นหมดแล้ว เอาล่ะ หน้าที่เดียวของเราคือทุบหน้าต่างสินะ เดี๋ยวสิแล้วเมื่อกี้เธอบอก <laughs> เดี๋ยวสิเมื่อกี้เธอยังบอกคัดค้านอยู่นะไม่ใช่ได้ไง นั่นเพราะว่า เราใช้ปืนนะหากเรา เธอจะใช้ปืนนะหากเรา เราใช้ได้มาบอกเธอกว่าเช่นถังดับเพลิงไงเป็นไง มันก็แตกอยู่ดีนะกระจกอะ ที่ถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมา ช้าละ1 2 3ทุบหน้าต่างเลยนะ1 2 3อ้าวอะไรเนี่ย ถังดับเพลิงนั้นระเบิด จนพ่นผงขาวไปทั่วผงสีขาวนะไม่ได้เป็น ผมจำไม่ได้มันคือตัวอะไรที่มันใช้ดับสารเคมีที่ใช้ดับไฟอ่ะนั่นแหละ ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ สงสัยจะเผลอดึงสลักนิรภัยเข้านะสิเอ้า เขาไม่สอนแล้วเขาไม่เธอ เขาไม่สอนวิธีใช้เธอได้ไงฮะ มองไม่เห็นเลย พอดีฉันใช้ปืนแล้ว แต่นั้นประตูรถไฟนั้นก็เปิดออก แล้วแต่คนนั้นได้วิ่งออกไป เกือบไปแล้วไหมล่ะ <coughs> เราก็กลายเป็น เรื่องอุทาหรณ์เตือนใจไปซะแล้ว ให้ตายเถอะ ฉันเพิ่งทำความสะอาดที่นี่เองนะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวโซลีน นายแค่ขึ้นรถไฟโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตได้ไงฮะ จะยังไงต้องฟังเราก่อนนะ ฉันนะใช้เวลาทำความสะอาดตั้งนานมากเลยนะ ท่านได้กลับมาบอกให้ฉันใจเย็นเนี่ยนะ ฉันจะพาดีเซลกับบินมาพวกเธอเราอยู่นี่แหละ เรียบร้อย <laughs> ซีนนั้นพุ่งไปทันที จะปล่อยพังประตูแล้วหนีไป พวกเราซวยแล้วไงล่ะ แล้วคนนั้นนั่งลงรอรับการลงโทษแต่โดยดีอุ้ยจริงด้วย <laughs> ไม่ได้เลยนะ มันไม่ใช่วิกฤตในสถานีวิกฤตในสถานีรถไฟจริงนะวิกฤตสำหรับพวกตัวพระเอกนะไม่ใช่สถานีรถไฟวิกฤตโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ